เกิดมาไม่เคยเห็นเงิน30,000แต่เกิดมาไม่เคยเห็นเงิน30,000ลูกค้าพิมพ์ยืนสตัน ไหนดูร้านมันสิ นี่เหรอร้านมันไหนตัวไหนขายดี มันขายไม่ดี30,000ถ้ามันขายดีจะขนาดไหนวะ ดูร้านมัน อ๋อพี่คะหนูเอาตัวนี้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 ค่ะเอาลงมาเลยค่ะพี่ซื้อ กลัวมากางดูที่ห้องกูกูดูอยู่อย่างนั้นอ่ะกูเดินวนเอากางกับพื้นมั่งกูชูขึ้นมั่งกูวนไปวนมาวนไปวนมา ทำไงดีวะ อยากจะได้ตังค์30,000เขาอยากได้เหมือนเขามั่งทำไงดีวะ Google Search Google ที่ตัดเสื้อผ้า ที่เย็บเสื้อผ้า ซื้อเสื้อซื้อผ้าที่ไหนมาขายคนประตูน้ำซื้อผ้าที่ไหนมาขายอยู่กับ Google เป็นวัน2 วันอ่านแม่งเข้าไป เขาบอกว่า ไปเอาผ้ามาที่สำเพ็ง แล้วก็ ไปจ้างช่าง ที่หนองแขมตัดกูก็เดินลอยตามเลยลูกค้า ไปจ้างผ้าไปโอ้ยมีอีกเยอะไม่ต้องห่วงค่ะ story อีพิมพ์เนี่ย เล่า3 ปีก็ไม่หมดอีดอกล้มลุกคลุกคลานสารพัดขายอยู่ ขายประตูน้ำใช่ไหมไปดูเทปพี่นัทยังที่ไปขอให้เขาไล่หมดเลยนะไม่ตัดให้สักคนนะเดินตีนจะแตกเลยอีดอกที่มาคำว่าเดินตีนแตก เดินตีนจะแตกแล้วเนี่ยอีดอกทองเขายังไม่ตัดเสื้อให้กูเลยพี่นัทรับตัดให้กูเอาพอตัดเสร็จไปแขวนแขวนเสร็จขายขายหมดโดนขโมยตังค์หมดกระเป๋าอีกโดนขโมยตังค์หมดเกลี้ยงเลยลูกค้าแล้วก็ขายอีกสู้สู้สู้ขายไปขายมา อุ้ย เราไม่มีทุนสักบาทในอีดอกตอแหลมารยาอย่างเดียวที่จะอยู่ได้พอขายอีกพวกมายกแผงอีกตำรวจมายกมั่งเทศกิจมายกมั่งเจ้าของที่ไม่ให้ต่อแล้วมั่งพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วอุ้ยสารพัดสารเพนอนกับพื้นข้างล่างนอนเพื่อจะได้ขายเฝ้าไม่ให้เขาเอาที่อุ้ยลูกค้า เพิ่งจะมีชีวิตดีในช่วงนี้เดี๋ยวจะบอกให้ นู่นบินไปเมืองจงเมืองจีนโอ้ยสารพัด สุดๆไปเช่ารถ BM มาหลอกเขาไม่ให้เราไปแล้วก็ขึ้นเครื่องบินไม่เป็นเหี้ยทำไงดีวะแม่งน้ำท่วม ปี54ช่างตัดเสื้อก็ตัดไม่ได้แล้วน้ำแม่งท่วมจัก ไอ้ร้านข้างๆก็ขายโคตรดีเลยอีดอกมันขายของอะไรวะเนี่ยมันเอาที่ไหนวะช่างที่ไหนวะมันท่วมทั่วประเทศกูก็ถาม พี่คะ พี่เอามันที่จากไหนมาขายเนี่ยเอาน้องพี่ก็รับงานจีนมาขายกูก็ search อีก กูก็เขียนอีก งานจีนรับงานจีนไปซื้อเมืองอะไรเอ้ากูก็ไม่มีตังค์เขาบอกให้เอาตังค์มาวางที่คาโก้ก่อน2 ล้านกูก็ไม่มีตังค์กูทำยังไงดีวะ กูก็ให้เพื่อนกูเลย มึงกูยืม2 ล้านสิมึงโอนเข้ามานะแล้วมึงเอาออกเลยนะแต่กูไม่อัพสมุดกูเอาที่มันมีอยู่เนี่ย ในบัญชีกูอัพแค่2 ล้านกูไปให้ไปเช่ารถ BM นี่กูเล่าจะเป็นไรไหมเนี่ยเล่าแม่งไปเถอะเช่ารถ BM มา 2,500 กูขับไปหน้าคาโก้เลยไหนนี่คาโก้นี่เหรอทำยังไงนะเขาจะให้ไปใช่ไหมไปบินในเมืองจีนใช่ไหมเขาจะจัดการให้เราซื้อเสื้อผ้าเลยใช่ไหม กูไปเช่ามาเลย 2,500 กูขับไปเลยจอดข้างหน้าแล้วกูเอาสมุดบัญชีไปให้เขาดูกูก็บอกว่าเนี่ย หนูมีตัง2 ล้านหนูทำไอ้ OD แบงค์อยู่มันเบิกไม่ได้เดี๋ยวหนูจัดการให้พี่ให้หนูบินเลยกูพูดด้วยความมั่นใจพูดไปเรื่อยอีดอก เขาบอกเอาเคบินเลยกูคิดในใจเหี้ยกลับมาให้กูบินกูมีตังอยู่ 30,000 กูทำไงดีวะมีตัง 30,000 ซื้อตั๋วเครื่องบินไป 12,000 ไปกับการบินไทย เหลืออยู่ 18,000 กูทำไงดีวะเนี่ย เอาวะตายเป็นตายเสี่ยงเป็นเสี่ยงไว้อีดอก ไปถึงสนามสุวรรณภูมิกูไปไฟบินทุ่มนึงกูไปแต่บ่าย 3กูไปเพราะอะไรรู้ป่ะกูเดินไม่ถูกกูเดินไม่ถูก กูไปเพราะกูเดินไม่ถูก ตรงไหนอันไหนเกตรี่เรียกว่ากูวนอยู่3 ชั่วโมงกูเดินอยู่นั่นแหละกูปวดขาหมดกูเดินไม่เป็นพอขึ้นเครื่องได้กูก็ตื่นเต้นนั่งข้างๆเขา บอกว่าเอาหูฟังไหมคะ กูบอกไม่เอาค่ะ เอาอีนี่เอาไม่คิดตังค์เหรอเฮ้ยไม่มีตังค์ไม่กล้าเอาเขาถามว่าเอาไม้จิ้มฟันไหมคะ <laughs> ไม่เอาค่ะกูกลัวเขาคิดตังค์แล้วก็เขาถามว่าเอาน้ำอะไรดีคะ Coffee or tea กูก็ รอเขาสั่งก่อนข้างๆพอเขาสั่งเสร็จกูก็บอก Apple juice เพิ่งได้กินน้ำแอปเปิลครั้งแรกในชีวิตตอนขึ้นเครื่องบินนั่นแหละแล้วกูตื่นเต้นเป็น2 ชั่วโมงครึ่งที่กูตื่นเต้นมากพอกูลงจากเครื่องไปมึงเชื่อไหม กูหากูไปไม่ถูกเลยเขายังไงวะเนี่ยนี่ภาษาอะไรวะคนพูดภาษาอะไรหูกูอื้อกูไปต่อไม่เป็นกูไปรับกระเป๋ากูยืนจ้องกระเป๋าอยู่ตั้งนานหรือมันไม่ใช่ไปกูจะมีคนใช้เหมือนกูหรือเปล่า พอกูเข็นออกไป มีคนมารับกู เขาถือป้ายคาโก้เขาก็มารับ เขาไปส่งกูที่โรงแรมกูก็ลงเอาเขาจะเอาตังค่าโรงแรมกูก็ให้เขาไป กูขึ้นอยู่ข้างบนกูหิวข้าวมากกูอยากลงไปกินข้าวแต่กูลงไปกูเดินไป2 ซอยอีเหี้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนี้เดินไปอุ้ยมองข้างหน้าเหมือนเดิมกูขึ้นห้องดีกว่ากูกลัวหลง กูก็เอามาม่ามาที่กูเอามาอยู่ใน คนต้องครอบคนเราต้องรอบคอบคนเราต้องรอบคอบเรามีมาม่าแล้วก็ใส่เอาไว้ในกระเป๋าเดินทาง แล้วก็เอาไปข้างบนใช่ไหมเราขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเราไม่กล้าลงมาใช่ไหมเราก็เอาใส่น้ำเย็นเลยน้ำเย็นน้ำเย็นในไหนน้ำเย็นในห้องน้ำกูเปิดเลยกูรอมาม่าอืด คำถามในใจทำไมกูไม่กินดิบวะแต่มันสับสนตอนนั้นมันสับสนอยู่อีดอกสลวนกูรอมาม่าอืด กูก็กีบกิน ข่มตาให้มันหลับวะ ข่มตาให้มันนอนวะผีก็กลัวอีห่าที่นี่ที่ไหนกูมาอยู่แล้วที่นี่นะชีวิตกูอะไรวะเนี่ยอีดอกดอกหญ้าในป่าปูน7 โมงเช้าไกด์มารับไปเดิน